ความใฝ่ฝันในวัยเด็กคือเส้นทางสู่ความสำเร็จในอนาคต ฝันทำให้มนุษย์ทุกคนมีเป้าหมายที่จะก้าวเดิน และการก้าวเดินครับ ต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย เป็นตัวทดสอบภาวะจิตใจ เมื่อก้าวไปยืนตรงจุดนั้นได้ จะทำให้หัวใจและร่างกายห้าวหาญ พร้อมผ่านเผชิญทุกเหตุการณ์จนเป็นวีรบุรุษ สวัสดีครับ มาพบกันกับรายการ The Player นะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของนักเตะไทยที่อยู่ในตำนานและความทรงจำ อีกทั้งยังมีเรื่องราวต่างๆที่จะช่วยขับขานการพัฒนาให้สอดคล้องเกี่ยวเนื่อง ซึ่งความรู้สึกรักและก็ศรัทธาในตัวตนของความเป็นฟุตบอลไทยครับ สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากตำนานวงการฟุตบอลไทยที่ยิ่งใหญ่ และเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในชีวิตการค้าแข้ง เป็นนักเตะไทยคนแรกและคนเดียวเลยครับที่เล่นในลีกสูงสุดของเยอรมนี รวมไปถึงเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ไปค้าแข้งยังถิ่นยุโรป อีกทั้งยังเป็นผู้มีความรู้ในการวางแผนสร้างเยาวชนได้แบบมาตรฐาน ซึ่งมาตรฐานของเขานั้นไปไกลถึงระดับโลกเลยทีเดียวครับ วิทยา เลาหกุลละครับ เกิดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดลำพูน ในครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมด สิบสี่ คนด้วยกัน ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาเขตแห่งประเทศไทยครั้งที่ เจ็ด ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช ให้กับทีมฟุตบอลเขต ห้า จังหวัดลำพูน จนได้รับเหรียญรางวัลชนะเลิศพร้อมกับตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรายการ ต่อมาได้เริ่มเล่นฟุตบอลสโมสรให้กับสโมสรฟุตบอลฮักก้า และสโมสรฟุตบอลราชประชาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในรายการเอเชียนคัพในปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ซึ่งเกมนัดนั้นไทยก็สามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง วิทยา เลาหกุลนะครับ ได้ลงเล่นในรายการเมอริกาให้กับทีมชาติไทยพบกับญี่ปุ่น และยิง สอง ประตูให้กับทีมชาติไทยจนเสมอกับญี่ปุ่นไป สอง ประตูต่อสอง หลังจากจบการแข่งขันแมตช์ดังกล่าวเลยครับ กุนซือชาวญี่ปุ่นที่คุมทีมชุดนั้นมาได้ติดต่อให้วิทยา เลาหกุลไปเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลยันมาดีเซล และติดต่อซื้อตัวจากสโมสรฟุตบอลราชประชาให้ไปเล่นกับสโมสรฟุตบอลกึ่งอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่น ชีวิตการค้าแข้งของวิทยา เลาหกุลที่ญี่ปุ่นถือว่าประสบความสำเร็จมากมายเลยครับ เคยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลและเคยเป็นผู้ที่ทำประตูสูงสุดในถ้วย เอฟ เอ คัพหรือว่าฟุตบอลน็อกเอาท์ของญี่ปุ่น ซึ่งวิทยาก็ยิงไปทั้งหมด หก ประตูด้วยกัน ส่วนเกมในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับ วิทยา เลาหกุลสังหารประตูคู่แข่งไปทั้งสิ้น สิบสี่ ประตูด้วยกัน เส้นทางชีวิตของวิทยา เลาหกุลคือเส้นทางของฟุตบอลอาชีพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง วิทยาก้าวเดินในสายฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัว และก็เป็นนักเตะยุคต้นๆของเอเชียนะครับที่เดินทางไปค้าแข้งในลีกของเยอรมัน นั่นก็คือสโมสรฟุตบอลแฮตท่าเบอร์ลิน สโมสรฟุตบอลแห่งนี้เองทำให้วิทยา เลาหกุลได้รับฉายาว่าไทยบูม และอีกหนึ่งสโมสรที่ลงเล่นในช่วงระยะเวลา หก ปี ก็คือสโมสรซาบุเคนนะครับ ชีวิตการค้าแข้งที่เยอรมันของวิทยา เลาหกุลถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากมายเลยครับ ที่นี่เองเขาใช้เวลาในการเรียนรู้วิชาโค้ชนะครับ โดยการนำเงินส่วนตัวจากรายได้การเป็นนักฟุตบอลนะครับ มาจ้างครูสอนภาษาเยอรมัน เพื่อศึกษาฟุตบอลเยอรมันให้เกิดความถ่องแท้ ภายหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลอย่างเต็มตัวนะครับ ก็ผันตัวเองมาเป็นผู้สอนให้กับสโมสรมัตสึซิตะในประเทศญี่ปุ่น หรือว่าสโมสรกัมบะโอซาก้าณปัจจุบัน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ มัตสึซิตะได้ ชนะเลิศฟุตบอลควีนส์คัพในประเทศไทย และนั้นก็ได้คุมทีมสโมสรฟุตบอลธนาคารกรุงเทพจนชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก ซึ่งต่อมาครับได้คุมทีมชาติไทย ในการแข่งขัน สี่ เกมนะครับ แล้วก็พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และต่อมาวิทยา เลาหกุลก็เข้าไปดูแลทีมสโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี จากระดับโปรเชนลีก ไล่ขั้นไปถึงระดับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก พร้อมทั้งวางระบบฟุตบอลชลบุรีได้อย่างลงตัวและก็แยบยลเลยทีเดียว พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ วิทยากุลได้ลาออกจากสโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี นะครับ เพื่อไปรับงานที่ประเทศญี่ปุ่นกับการคุมทีมไกนาเล่ตอตตอริ ซึ่งในทีมชุดนั้นก็มีนักเตะไทยอยู่ด้วยนะครับ ก็คือทางด้านของอดุลลาโซ เจ้าของฉายามักกะเลเล่เมืองไทยนะครับ อีกทั้งยังมีนักเตะในสังกัดชลบุรีอีกหนึ่งรายก็คือทางด้านของอาเมดนะครับ ดาวเตะผิวสีชาวไอวอรี่โคสต์ที่อยู่ในทีมชุดนั้นด้วยปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วิทยาลากุลกลับมารับตำแหน่งประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคของชลบุรี และรับตำแหน่งผู้จัดการทีมในการ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยครับ ช่วงหน้าครับเราจะไปพูดคุยกับวิทยาลากุลกันนะครับ ตำนานนักเตะชั้นดีของวงการฟุตบอลไทย ผู้ที่สร้างชื่อเสียงมากมายสำหรับวงการฟุตบอลไทย และไม่หยุดกับการพัฒนาลูกหนัง ห้ามพลาดครับในช่วงต่อไปกับบทสัมภาษณ์ของเขา และวิธีการคิดของเขาทำอย่างไรฟุตบอลไทยถึงจะประสบความสำเร็จครับ